สวัสดีค่ะ ดิฉันมีชื่อว่าภูวิทย์ นิลน้อยนะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันค่ะ หากทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ ทุกท่านเคยสังเกตกันไหมคะว่า แค่ตื่นนอนอาบน้ำหรือออกจากบ้านในแต่ละวัน ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลักวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์โดยที่ตัวเราเองนั้นก็ไม่รู้ตัว ซึ่งในคลิปนี้ดิฉันจะพามาดูว่าเรื่องง่ายๆรอบตัวเรานั้นมีหลักการเหล่านี้ซ่อนอยู่มากแค่ไหน ทั้งการคำนวณเวลา การคำนวณเงิน การทำอาหาร หรือแม้แต่การชงกาแฟล้วนมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อยู่เบื้องหลัง หากทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันกันเลยค่ะว่ามีตัวอย่างอะไรบ้าง มาเริ่มด้วยหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ คือหัวข้อของวิทยาศาสตร์ค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง การต้มไข่ตอนเช้า เมื่อตัวเราเองนั้นได้ต้มไข่และตั้งเวลาที่ ห้าถึงเจ็ด นาที เพราะความร้อนทำให้โปรตีนในไข่ขาวและไข่แดงเปลี่ยนโครงสร้างเรียกว่าการแข็งตัวของโปรตีน ซึ่งเป็นหลักการของเคมีอย่างหนึ่ง หัวข้อที่สอง การใช้ครีมกันแดดก่อนออกจากบ้าน แสงแดดมีรังสี ยู วี ซึ่งมีความเป็นอันตรายต่อผิวหนัง ทุกคนจึงต้องจำเป็นที่ต้องทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไปเพื่อป้องกันผิว นี่เป็นหลักการของฟิสิกส์และชีววิทยาที่เกี่ยวข้องกับรังสีและเซลล์ผิวหนังของมนุษย์ หัวข้อที่สาม การตั้งอุณหภูมิของตู้เย็น ทุกๆคนในประเทศนั้นอาจจะตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียส เพราะเป็นอุณหภูมิที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ทำให้อาหารไม่เน่าเสียเร็ว ซึ่งเป็นหลักการของจุลินทรีย์ทางชีววิทยาค่ะ ต่อมานะคะ จะมาดูกันว่าชีวิตประจำวันของเรานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับหลักคณิตศาสตร์อย่างไร หากพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ชีวิตประจำวันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ในหัวข้อที่หนึ่งนั้นก็คือ การคำนวณการค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน ทุกๆคนก่อนออกจากบ้านจะต้องคำนวณในเรื่องของค่าอาหาร ค่าน้ำมัน ค่ารถ หรือค่าจิปาถะต่างๆ เพื่อควบคุมงบประมาณในแต่ละวันเป็นการใช้หลักคณิตศาสตร์เช่นการบวกลบคูณหารและการวางแผนทางการเงิน ข้อที่สองนะคะ ชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ก็คือ การจับเวลาออกจากบ้านเพื่อที่จะทำให้การเดินทางนั้นไม่ใช้เวลาที่เยอะเกินไปและเพื่อไม่ให้มันเกิดการสายในที่เวลาไปทำงานหรือไปทำธุระต่างๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนในยุคปัจจุบันนี้ก็จะใช้เอ่อมือถือเพื่อดูระยะเวลาที่ต้องใช้ในการเดินทาง ถ้าออกจากบ้านเร็ว เช่นเวลา เจ็ดโมงเช้าก็จะถึงเวลาประมาณเอ่อ แปดโมงหรือเร็วสุดก็ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที ในระยะเวลาที่พอดี ซึ่งเป็นการใช้การคำนวณเวลาและการลบเลขค่ะ ต่อไปก็คือหัวข้อที่สามนะคะ การกะปริมาณอาหารตอนทำทำอาหารค่ะ เวลาเราทำอาหารสักเมนูหนึ่งเนี่ย เราก็จะกะปริมาณว่าเราจะกินในปริมาณที่เหมาะสำหรับคนกี่คน เช่นเมนูเมนูนี้ทำเมนูประมาณเออเมนูประมาณสองจาน ซึ่งก็กินอยู่ที่ประมาณเออหนึ่งถึงสองคน เราก็จะต้องคำนวณแล้วว่าคาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นข้าวเนี่ยต้องใช้ในปริมาณเท่าไหร่ เช่นหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็อาจจะต้องใช้เครื่องปรุงรสต่างๆ เช่นที่อยู่ตามบ้านเรือนเราเนี่ยในปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งในหลักการนี้นะคะก็จะเป็นหลักการคณิตศาสตร์ในการใช้สัดส่วนและการคูณเป็นต้นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราที่มีมากกว่านี้ ก็ก็จะเห็นได้ว่าทั้งวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ก็จะอยู่รอบตัวเราในทุกช่วงของชีวิต ช่วยทำให้เราเนี่ยทำสิ่งต่างๆได้อย่างเออคล่องแคล่ว ปลอดภัยและสะดวก มีประสิทธิภาพและระบบมากขึ้น แม้แต่เรื่องเล็กๆก็มีหลักการทางวิทย์และเลขอยู่แอบแฝงเสมอไปค่ะ และการนำเสนอก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดสามารถติชมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ